รายการนี้เป็นรายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่ผู้ชมอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี
Tvpool live
ช่วงสตาร์นิวสนับสนุนโดย
ครีมสำหรับรอยแผลเป็นฮีรูดอย ยาท่าน้ำขาวตรากระต่ายบิน รองเท้าเบาจิ
คิว เอช Nutririch Essence บำรุงผมสวยทันใจได้ทุกวัน
นิติพลคลินิก
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวาไรตี้บันเทิงชั้นดีเที่ยงสดและใหม่กับ Tvpool Live ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มารู้ลึกรู้ดีกับข่าวบันเทิงเช่นเคยค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือสาระดีๆจากไม้มงคลค่ะสนฉัตรเป็นไม้ยืนต้นลำต้นกลมทรงพุ่มโปร่ง มีปุ่มขึ้นรอบมีเกล็ดใบเล็กๆค่ะ ออกตามยอดเรียงตัวกันแน่นค่ะ
เชื่อว่าบ้านใดปลูกจะทำให้เกิดความสนใจจากบุคคลทั่วไปค่ะ เพราะสนคือความสนใจเห็นใจและลักษณะการเจริญของลำต้น กิ่งก้านก็เด่นตระหง่านนะคะ จึงก่อให้เกิดความสง่าและมีเกียรติค่ะ
เพื่อเป็นสิริมงคลควรปลูกสนฉัตรไว้ทางทิศเหนือและปลูกในวันเสาร์ค่ะ
ผู้ปลูกนะคะควรเป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่น่าเคารพนับถือค่ะ และเป็นผู้ประกอบคุณงามความดีก็จะเป็นสิริมงคลยิ่งขึ้นไปค่ะ
ค่ะ รับสาระดีๆไปแล้วทีนี้เรามาลุยกันต่อเลยค่ะ กับความบันเทิงช่วงแรก Star News
รู้ลึกรู้ดีเป็นที่สุดค่ะ
บี้เดอะสตาร์ comeback ถ่าย เอ็ม วี ใหม่กล้าหรือเปล่า โต้ข่าวซุกสาวที่อังกฤษ
ไปซุกสาวที่ไหนมาคะเนี่ย
<laughs> ไม่มีครับก็ไม่ได้ซุกที่ไหนก็บอกว่ามาจากอังกฤษอะไรเงี้ยน่าจะ
เออ อังกฤษตางูปะคะ
อังกฤษตังโง <laughs> น่าจะเป็นแฟนแฟนแฟนคลับที่ที่อ่าอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยจริงๆก็เมืองไทยเลยครับโอ้ยไม่มีไม่มี
โอ้ย
ส่วนอ้ำพลอยเจนนี่ประชันฮอตเปิดโชว์รูมรถ โต้ข่าวเข้าบอล
ไม่ใช่นักการพนันค่ะ คือเคยเล่นการพนันก็แปดสิบบาทกับพี่เฮเลนก็โกรธกันเป็นปีแล้วค่ะขำๆมีค่ะ แต่ไม่ค่อยได้เล่นนะคะเพราะไม่ชอบเล่นการพนัน
ส่วนเจนนี่ไม่ฟ้องเรื่องภาพหลุด
ตอนนี้ยังสภาพจิตใจยังแย่อยู่อะค่ะและอีกอย่างคือให้มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ดีกว่าเนาะ
ตบท้ายพลอยดีดานาวินต้ากลับไทยค่ะ
เดือนธันวาค่ะพี่ต้ากลับมาแน่นอน ตื่นเต้นนะ เพราะว่าก็ ไม่ ตื่นเต้นว่าเออเวลาเวลาอยู่ด้วยกันแล้วเราจะแบบเป็นยังไง
จีจ้าควงมัมเปิดหนังใหม่ The Click เคลียร์ข่าวเลิกแล้วเป๊กเปรมณัช
เป๊กเป็นเพื่อนกันค่ะ
เพื่อนตลอดนะปกติเราก็ไม่ได้ เปิดตรงกับตัวว่ามีฟงมีแฟนอะไรกันเยอะแยะครับ
ไม่มีเลิกกันค่ะคือไม่ได้คบเป็นเพื่อนกัน
ส่วนไฮโซก้อยมือสาดโซดาไฟรำให้โต้ข่าวพร่ำยังรักแดน
ไม่ใช่ ไม่ได้สาดคือเตรียมไปเนี่ยเพื่อจะดื่มเองเราก็เลยแบบว่า หยิบขึ้นมาบอกว่าเราหิวน้ำเราหยิบขึ้นมาเราจะดื่ม แต่เขาพูดว่า อย่ามาตายในบ้านเขาเขากลัว
ตบท้ายป่าต๊อบหุ้นคู่ทอมดี้วีนัทพึ่งเปิดร้านตำแหลกย้ำรักปีใหม่มากกว่าเดิมค่ะ
แซ่บหมดเลยทุกอย่าง
ใช่ครับใช่แซ่บปีหลี
ขออนุญาตแซวนะคะแล้วปีใหม่แซ่บไหมคะ
ปีใหม่แซ่บมาก
ปีใหม่แซ่บมาก
ความรักดีกว่าเดิมครับ
ไม่มีอะไรอะค่ะก็อยู่เรียบๆง่ายๆไปเรื่อย
ๆร้านตำแหลกนี้มีที่นี่ที่เดียวป่ะคะหรือว่า
มีสุขาภิบาลสามแล้วก็ที่นี่เป็นที่ที่สองค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดเจี๊ยบยุ้ยมาแรงเข้าชิง Asian Television Award เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วง Talk of the Town ค่ะ
Tvpool live.